สวัสดีครับ ประตูสู่อดีตครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้มาทำบุญที่วัดแจ้งใน จังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นวัดเก่าแก่ที่หนึ่งครับ สวยงามมาก ดูครับ น่าจะเป็นศาลา วัดเก่านะครับ ดูเก่าแก่น่าจะอายุเป็นร้อยปีครับเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆครับ โอ้ สวยงามจริงๆครับ เป็นศาลาเก่าจริง โอ้ อายุน่าจะเป็นร้อยปีจริงๆครับ พศสองสี่หกหกครับ ประมาณหนึ่งร้อยสองปีแล้วครับ นี่ก็น่าจะเป็นกอง เก่าเนาะสมัยนั้นนะแตกหมดแล้ว ใช้งานไม่ได้แล้ว แต่เก็บอนุรักษ์ไว้เป็นของเก่า นี่ก็น่าจะเป็นอาคารไม้ที่พักสงฆ์นะครับ เป็นสองชั้น ไม่ค่อยมีอาคารไม้สองชั้นแล้วแบบนี้ ครับท่านใดผ่านมาผ่านไปก็ แวะเวียนมากราบพระสักการะขอพรได้นะครับ น่าจะเป็นวัดแจ้งในครับ